สำหรับโต๊ะนะครับที่ผิวเรียบแบบนี้เลยนะฮะ เรียบ อันนี้คือขัดเรียบไม่มีร่องเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่านิ้วลูบแล้วไม่สะดุดนะครับ การติดฟิล์มจะแนบเนียนที่สุดนะครับ จะไม่มีช่องอากาศฟิล์มจะติดได้แน่นหนานะครับ อันนี้เรามาให้ดูกันนะครับสำหรับไม้ที่ไม่เรียบนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าไม่มีความเรียบเลยนะครับ อาจจะมีความ โค้งสูงต่ำอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเวลาเราติดฟิล์มเข้าไปนะครับ ฟิล์มเนี่ยก็จะเกาะอยู่บนส่วนที่สูง เพราะฟิล์มจะมีเนื้อที่แข็งนะครับ มันก็จะเกาะอยู่บริเวณที่สูงกว่านะครับ แล้วก็ลอยๆอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีกาวบางๆอยู่นะครับ ได้ยินเสียงนะครับ ตัวฟิล์มเนี่ยมันจะไม่ขยับไปไหนนะครับ ก็คือจะเหมือนลอยๆปกป้องอยู่นะครับ ตัวขอบเนี่ยซึ่งถ้าสมมุติเราจะยก ถ้าเราเอามือต้องการแกะโดนเนี่ยมันก็จะออก แต่ว่าถ้าเรากรีดขอบเข้าไปลึกหน่อยนะครับ ไม่โดนมากก็สามารถใช้ปกป้องได้นะครับ แต่จะไม่แนบสนิทเหมือนกับ โต๊ะหินหรือว่าโต๊ะไม้ที่เป็น หน้าเรียบเลยนะครับ ดังในวิดีโอที่เรา ทำไว้ในเพจนะครับ สำหรับไม้ที่เป็นผิวที่โดยรวมจะเรียบนะครับ แต่เป็นร่องอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นร่องอากาศเส้นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความเรียบมากกว่า ฐานไม้เมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับ ก็จะแตกต่าง ซึ่งถ้าร่องพวกนี้ถ้าไม้เป็นสีอ่อนสีขาวเนี่ยก็จะมองแทบไม่เห็น แต่ถ้าเป็นสีเข้มเนี่ย ก็จะเห็นได้มากกว่าและไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็สำหรับโต๊ะตัวนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าผิวไม้ที่แปะเนี่ยน่าจะเป็นแนว วีเนียร์นะฮะ ก็คือจะเป็นเรียบแล้วก็ มีร่องๆอยู่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ฟิล์มเนี่ยเวลาแปะอยู่ก็ จะอยู่บนร่อง เราจะได้ยินเสียงนะครับว่ามีกาวเนี่ยช่วยยึดฟิล์มไม่ให้ขยับอยู่นะครับ นี่มันขยับไม่ได้นะฮะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ติดแน่นมากนะครับ เห็นไหมฮะ เนื่องจากว่ามันติดเฉพาะส่วนที่เรียบนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยถ้าโต๊ะเป็นสีอ่อนเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นช่องอากาศอะไร ก็จะเรียบเนียนสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเราเวลาติดตั้งเนี่ยให้เรากรีดเข้าไปในขอบนะครับ เนี่ยฮะมันจะลึกเข้าไปในขอบประมาณมิลนึง เวลาเราโดนเนี่ย มันก็จะไม่เพเยอะขึ้นมาง่าย สามารถใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดเรียบแน่นสนิทเหมือนกับโต๊ะที่เรียบทั้งหมด หมายถึงว่าโต๊ะที่มันเป็นผิวเรียบเรียบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ